ลืมเปิดอีกแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม
พี่เขาพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอเคครับบอกว่าของวางไว้ตรงล็อบบี้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเลียว
นี่ นี่มึงไอ้ไอ้เหี้ยมึงเลียวจังวะ สวัสดีครับ
เลียวเฮีย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณเดทูด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยังไม่เปิดไลฟ์เลยเนี่ย
กูเปิดละ
เปิดกูเปิด
เฮ้ยสวัสดีโฟโก้เซฮายครับ
เหมือนกันเนี่ย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกทีทุกคน
ด้านคือผมอยากจะบอกว่าด้านขวาบนตอนนี้ผมได้ทำการ รี top donate เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะน้องเดทูเขามีหลายคำถามจะถามผม
ใช่
เริ่มเลย
เอ้ย
ตอนเนี้ยเริ่มเลย ว่ามาเลย
ไลฟ์กูหมุนแล้ววะ เอ๊ะ
ฮะ
ยังไม่ได้เช็ค
ไม่รู้ อามาดาเอกเกอร์
ตึ๊ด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 
นี่มาสำรวจตรงนี้ก่อน
เออวะ
ทำความเข้าใจกันก่อน
ไลฟ์หมุนแล้ววะ
หมุนเหรอ
เออ
ขอไปดูก่อนแล้วกัน อ่า ไลฟ์ก็มีเสียงไหมอ่ะ
เออไลฟ์หมุนวะ
อ๋อมีไลฟ์คุณไม่หมุน
ไลฟ์กูแป๊บนึงไลฟ์กูยังหมุนอยู่
เข้ามา กรุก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 
โหรับสักครู่นะครับท่านผู้ชม
ไหนใครบอกว่า ไหน ใครถามว่ามีหลายคำถามว่ามาเลย นี่รอตอบอะ รอตอบอยู่อะนะ
ไม่ไม่แป๊บนึงนะตอนนี้ไลฟ์กูค่อนข้างที่จะแปลกละ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
มีไลฟ์ พิมพ์ในแชทอะบอกได้อยู่
โอเค
มันเลียว พิมพ์ในแชทบอกไป
เดี๋ยว เชี่ยโคตรเลียว อืม
เรียว
สักครู่สักครู่ ถ้ายัง ไม่กูใช้ในโทรศัพท์ได้กูได้ยังไง มาทีแบบไม่มีหน่วงมั่ง
อืม
ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ อย่า โอ้ยเชี่ยที่นี่ที่ไหน
แน่นอน
โอเค ดีแล้วกูจะได้ไม่ต้อง <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยใครมาทำอะไร ต้นไม้มงคลกู
โทษว่ะเฮียกูหาไม้โอไม่ได้เลยปลูกแล้วมันสูงเกิน
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราต้องแก้ไข
อันนี้ต้นไม้มงคลมีสั่งคลัง
โอ้ยไอ้เหี้ย ก็ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้พี่ชาย
เออนะ โลกเรามันก็กลมอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมัน ขึ้นเลย
ไฟอิงแพนมาแล้ว
อ่า
บินมาเลย
ไอ้เหี้ยแล้วพอกูขึ้นมาแล้วแม่งก็มืดไงไอ้เหี้ย มันก็ผมต้องโละ ต้นไม้เอ้ยโละใบไม้พวกนี้ออก มันทำลาย ความ ขลังของต้นไม้มงคลผม
ศักดิ์สิทธิ์ เออความศักดิ์สิทธิ์
อีกครั้งนะครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ไม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ครับผมกับช่อง ไม่พูดถึงช่องดีกว่าอะไรของกูวะเนี่ย
กับพวกเรา
เออนั่นแหละกับพวกเรา
คืองี้เว้ย
แก๊ง อย่างนี้เว้ย
ครับ เวลคัมมี่ทุกคน
อืมคือแบบ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์กันด้วย
ครับสวัสดีครับ
นะครับทั้งหมด3คนสวัสดีครับอืม อ้าว ซอมบี้มันเสียชีวิตเลยเว้ย
วาย
เฮ้ย
โอ้ยแม่ง <laughs> ชิบกระโดด
ไอ้เหี้ย มันพุ่งมาไอ้สัส โอ้โห เอ้ย
ไอ้ นี่มงคลแล้ว
อยู่ไปไกลเฮ้ย พวกนี้
เรียบร้อย
อ้าวเกินไปแล้ว
โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยเคนข้างๆกูก็มงคล
เฮ้ย
เย้ เอ้ยแมงมุมเออ อุ้ย
สุดยอด
บ้าน่ะ
หันไปเจอเลยแม่ง
กูก็หันไปเจอเหมือนกันไอ้เหี้ยต้นไม้ บ้านกูไอ้เหี้ยมงคล
นี่มานี่มานี่มาดูนี่ห้องเซิร์ฟเวอร์เวลาเอ้ยไม่ใช่ห้องคลังรวม เวลาอยากจะขยายคลังใช่ป่ะมาดูตรงนี้ก่อน
อืม
เออเปิดตรงเนี้ยแล้วก็ลงไปเว้ย
ใจเย็น
จากนั้นแล้วก็ไล่ยาวมาฝั่งนี้
อ่า อ่าฮะขุดยาวไปนู่น
แต่เราจะไล่ แปะมาอย่างนี้เออ
โอเครับทราบรู้เรื่อง
เรียบร้อย
อุ้ย ของโคตรดี มันเกิดอะไรในบ้านกูเนี่ย บ้านมึงก็ไม่ใช่
บานมืดแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมีที่ทิ้งขยะให้นะเว้ย
อ๋อชิบหายแล้ว พ่อมึง
เดฟอาร์มี่ มีมอนอยู่ข้างล่าง มอนตัวไหนที่ส่งเสียงกูสามารถรู้หมด
เฮ้ยมันไอเนี่ย
อืม เอาสิ
ฝนตกอะนอนก่อนได้ไหมอะ
เออ อุ้ยมอนแม่ง
ตอนนี้ไลฟ์
ชิบหายแล้วจะนอนยังไงวะ
ตอนนี้ไลฟ์กูปกติดีใช่ไหม
เออยังไม่เช็คเลยว่ะพี่ชายว่าไงครับน้องเดทู เฮ้ยนอนได้ละ
ไลฟ์ผมปกติดีใช่ไหมครับทุกคน ตอนนี้ไม่มีอาการหมุนไม่มีอาการ หน่วง เลยใช่หรือไม่ เอ้ย morning อะโอเค
โอเค
คือที่นอนจะทำให้แบบ อาการฝนตกมันหายไป
ไฮไลท์ก่อน มีตัวอยู่ข้างล่างเอานี่ไป อืมยังไม่หมดใช่ไหม เอาดิส่งเสียงมาอีกเฮ้ยอยู่ไกล มาตัวอะไรส่งเสียงอีกจะได้ดู
เฮ้ยหมา นี่กูดูตามนี้เลยไอ้เหี้ย กูจะตั้งป้อมช่วยไว้
อันหนึ่ง ไฮไลท์ก่อน มีแค่มึงที่ส่งเสียงแถวนี้ ไม่มีมอนส่งเสียงเลยว่ะ โอเคไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เนี่ยเลยช่างมาเถอะ
เฮ้ย ไหน เอาดิสะท้อนเสียงออกมา
ห้อง
เฮ้ยทำไมมันไม่ไฮไลท์วะกูได้ยินเสียง skeleton แถวนี้
ผมมองว่าตอนนี้ไลฟ์ผมจะปกติอยู่ดี
โอเคเก็บของ
แต่ที่ผมดูแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด
โอเค เรียบร้อย Dead Army แม่ง
อืต้องสร้างเฟนซ์
อยากทำดาบอีกตัวหนึ่งอยู่ เอเลส มันชื่อ Breeze Sebreaker
บรีสเบเกอร์
อืม ระยะ35วิ เรามี
บ้า
เซฟฟี่ แล้ว แคสเชียร์ สิ่งที่เราต้องทำเลย
ตรงนี้ต้องเป็น รั้ว อันนี้ทำรั้วได้ไหม ทำได้ เยี่ยม ต้องมี stone cutter ว่ะ บ้านมีไหม
หึ
มีเยี่ยมไปเลย
มีทุกอย่างให้อ่ะ
เป็นทุกอย่างที่ ให้มึงเลย เอ้ยโทษทีเผลอทิ้งขยะแถวบ้านไปด้วยแต่ไม่เป็นไรกูตั้งใจ
มานี่ มาดูก่อนมาดูก่อนมานี่มานี่ไอสัตว์ไอตัวทิ้งขยะไม่เป็นที่มานี่
<laughs>
<laughs> นี่มึงดูนี่
อ่า
จบเลย
อ่ายังไงนะ โยนไปปุ๊บแล้วก็กดใช่ไหม
เออ
โอเค
ที่ให้โยนแบบก่อนที่จะทิ้งอ่ะคืออยากให้เช็คของแค่นั้นเอง
อ๋อ
มึงรู้ไหมกระดูกที่มึงถืออะแม่งมีประโยชน์นะเว้ยแต่มึงแม่งไม่ใช้ประโยชน์เท่านั้นเอง
ก็ไม่เห็น ประโยชน์มันคือ
คือถ้ามึงคราฟหัวใจ skeleton อ่ะแล้วกดใช้ใช่ป่ะมันจะบล็อกการโจมตีหนึ่งครั้งเว้ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่ว่าจะตกที่สูงก็ตาม
อ่าฮะ
มันจะโดนเหี้ยอะไรก็ตามหนักๆมันจะบล็อกให้มึง
มันไม่เห็นลบให้เลยวะ
มึงลองเข้าไปดูดิ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงลองเข้าไปดูดิ
โดนลบอ่ะ อันนี้ออกอันนี้ออกนี่ ไอ้นี้นี่ ตื้อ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  ตื้อ
ทำไงวะ ติ๊กติ๊กติ๊ก
ปิ้งติ๊กติ๊กติ๊ก อืม ติ๊ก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 
ตัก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 
อืม ติ๊กติ๊กติ๊ก
เทคโนโลยี
เหี้ยนวัตกรรมเหรอ เฮ้ย สวยงาม
โอเค อยากลองว่ามันทำถือสองมือมันจะเฟี้ยวแค่ไหนวะ
อืม ไปปุ๊บก็ slope ลงมา
ไหนบอกนะ น้องเดทู พี่รอคำถามอยู่นะ
<laughs> เออ รอคำถามอยู่
พี่ชายรอคำถามว่ะ
รักจนมาจนวัน นี้
เป๊ปซี่
ที่ต่อจากนี้ไป กูลืมทำรั้วมา ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
คลอคลอเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยพอปะ
กูสาค้าเอาไว้เยอะ ถึงปะทันปะ
เหี้ยจะพอปะวะ
ทันปะ
กูว่าทันกูว่าทันไม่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 เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไม่ไม่มาเติมเติมไปเลยเติมไปเลย
อ๋อ พอ
เพราะว่าเราสามารถไปเอา amethyst มาเติมได้เว้ย
อ่า
โดยที่ไม่ต้องใช้ Celestial Core
เอ้ยแค่ไม่ทิศเหรอ
แต่ว่ามันจะใช้แบบเยอะโคตรๆประมาณ2 stack
บ้าได้ดาบแล้ว
ขอดูดิ skill
อุ้ย อุ้ยฮาซากิ
อาซากิ อาซากิ
แป๊บนึงนะไลฟ์กูเป็นอีกแล้วเป็นอะไรวะ
อ๋อชาร์จค้าง โอ้
กูขอลองดูได้ปะ
อาซากิ
เชี่ยแม่งกวาดหญ้าไปด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
เออ โอ้
เฮ้ยจำโอ้เคลียร์พื้นนี่อ่ะ
ยที่ถางหญ้า เยี่ยมไปเลย
เราได้ที่เคลียร์พื้นแล้วเพื่อน
ยังไงวะ อ๋อ
ว้าว เฮ้ย
<laughs> โอ้ยไกลเลยเนี่ย
ไกลมากไกลมากเคลียร์ยากไกลด้วย
โอ้ สกี้
วู้ฮู้
มันจะเคลียร์มันเคลียร์อันนี้ด้วยเปล่าวะ
ซากิ
อ๋อมันเคลียร์แค่หญ้า
มันไม่ไปเฉียว เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรรอบตัวด้วย
อะไรอ่ะ
มีลมรอบตัวด้วยเหี้ย กูว่าดาบนี้มาจากไอ้นี่เว้ย
อ๋อวิ่งไวขึ้น
โย่ กูว่าดาบนี้มาจากเอลว่ะ
ใช่
อาซากิ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวเมื่อกี้กูลอยอ่ะใส่กูดิ
ใช่มันจะรอนิดนึง
หยิบใส่ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าลอยแล้ว คลิกขวาต่อเพื่อคอมโบได้วะ หรือต้องมีสองดาบวะ งั้นเอาเดี๋ยวขอยืมไอเอาดาบให้กูก่อน กูเจอมอนละ
โอเค
ต้องไปทดสอบกัน
แล้วแล้วก็ตกอยู่ในผมในผมเองครับเดี๋ยวทำการ rewrite ครับสักครู่ครับ
เฮ้ย อ๋ออ๋อดาบนี้มันต้องโดดตีชิบหาย
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูบอกก่อน
เออ
ขออนุญาต rewrite สักครู่นะครับ โอเคบอกแล้ว อ้าว ทำไมวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆเลย
Why?
ไม่รู้อะ เน็ตแม่งกาก เออ